ชุมพลเกิดอะไรขึ้น
แม่แก้วกิริยามองเห็นพายชุมพลอุ้มลูกมาถึงสุโขทัยถึงกับตกใจ
ไอ้ชุมพลลูก เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีเลือดมาเต็มตัวแบบนี้ นมยาน เกิดเรื่องแบบนี้ได้ไงฮะ
พ่อจะเมินไว้ หาว่าพ่อพายชุมพลเป็นชู้กับแม่ศรีมาลานะเจ้าค่ะ
ไม่จริงปัดสีปัดแถลงเด็กตัวแค่นี้ จะทำเรื่องต่างๆแบบนั้นได้ยังไง
แม่จ๋า
ให้ชุมพลลูก
แม่ต้องช่วยหนูนะจ๊ะหนูไม่ผิด
แม่เชื่อว่าลูกไม่ได้เป็นคนทำนะลูก ลูกมาอยู่กับแม่ที่นี่แล้ว แม่สัญญาว่าต่อไปนี้ แม่จะไม่ให้ใคร รังแกลูกได้เป็นเด็ดขาด แล้วที่ทั้งสองคน เดินทางมาที่นี่ยังไงกันล่ะจ๊ะ
กุมารนะเจ้าค่ะ พ่อกุมารพามาเจ้าค่ะ
กุมารทอง
หนูพาน้องมาหาแม่แล้วจ้า
เหรอลูก โถเอ้ยพ่อคุณ ให้ขอบใจมากนะลูกนะ พ่อภัยเป็นยังไงลูก พ่อไหวคนรังแกพี่รู้ใช่ไหมลูก
ไอ้ไว้มันดื้อจะไล่ออกจากคณะเลย
มันจะดีเหรอลูก ขอบใจมากนะลูกนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแม่นมยานฟังคำของฉันให้ดีพาพ่อพายชุมพลไปรักษาเนื้อรักษาตัววันพรุ่งพาพ่อพายชุมพลไปฝากไว้กับหลวงพ่อที่วัดใหญ่ให้ฝึกฝีไม้ลายมือโตต่อไปภายภาคหน้าจะได้ไม่มีใครมารังแกได้อีกฉันฝากนมยานด้วยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะแม่
ไปเจ้าค่ะไม่ต้องเป็นไปกับนมยานนะเจ้าค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะกุมารทอง
ค่ะ และนมพาไป
เรื่องนี้แม่คงจะต้องรบกวนลูกให้พาแม่ไปได้ไหมจ๊ะไปหาพ่อแผน ได้ไหมลูก
ได้จ้ะแม่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพวกเธอทุกคนจงเก็บข้าวเก็บของวันพรุ่งฉันจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองกาญเรื่องนี้พ่อแผนจะต้องรับผิดชอบ